ไป สวัสดีครับเฮ้ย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  เอาโอ้ตกใจไปเลย ไปค่อยๆเด้อ ไป ตกใจมาเลยโอเคเอาแล้ว เอาแล้ว ตกใจมาเลยครับโอ้ นึกว่าจะหลุดแล้วเมื่อกี้ที่ไหนได้มันเข้าครับ ไปเลยไปเลย วันนี้เรามารับ ตัวเจ้าสมพงษ์กลับบ้านครับ กลับไปอยู่โทหนึ่งอีกครั้งครับ มาอยู่นี่ น่าจะลุยงานแบบ หนักหนาเอาการเหมือนกันครับเสียเพ ลุยอย่างเดียวครับ จานโอเอาเจ้าซูเปอร์เกรดมา เอ๊ะเจ้าสมพงษ์นี่เคยขึ้นซูเปอร์เกรดหรือยัง โอ้เคยแล้วเนาะ ใช่เคยแล้ว เอ๊ะโซ่มันหย่อนต้นนี้ สมพ่ออะไรไหม โอ้ อ๋อ เดินไปไหนเนี่ยนี่ มอมแมมเลยมอมแมมเลย เดี๋ยวยกบุ้งกีไปใส่ข้างหน้าไป บุ้งกี เอา บุ้งกีไปสองลูกเลยโอ้ยเราเริ่มมันหายตัวหนึ่งนี่หว่า ข้างหน้าน่ะ สมพ่อแต่มันปีนล้อนำแหละ ล้อนำมันปีนโซ่ไหม เฮ้ยลบรถเลย สลักยังแน่นทุกจุดเหมือนเดิมครับ ฮะ ต้องขยับรถพี่ เอาบุ้งกีนี้ไปด้วยครับ นี่บุ้งกีแท้ บุ้งกีติดรถมา เสียแพรแกไม่มีเวลา เลาะเป็นเหงือกครับเนี่ยแกไม่มีเวลาทำแกก็เลยซื้อบุ้งกีมาใหม่เลยผมขอไปทั้งสอง ดีจานโอไม่ยอมผ่อนคันเร่งเลย แอร์ยังเย็นเหมือนเดิมไหม เอ้าเปิดแอร์ตรงไหนวะ เดี๋ยว ไหนที่เปิดแอร์เขาอยู่ไหนนี่ โอ้อยู่นี่ เย็นบ่ เอา แอร์เย็น โอ้ แอร์ยังเย็นคือเก่า เอ๊ะ control นี่ต้องตั้งนิดหน่อยแล้วนี่ มันหลวมแรง ฝั่งนี้ก็หลวมครับต้องตั้งใหม่ครับ ตั้งได้ตั้งได้ นี่มันห่างดีนี่เห็นป่ะนี่ โอ้ยตั้งได้อีกเยอะเลย เดี๋ยวต้องความมุงกี้ก่อนมีแต่ดิน ฮะ
โอ้ยมันยาวขึ้นเลยนะ
อะไร
ไม่ดูโซ่
สาว
มาแล้ว
อย่า ทักทายลูกพี่เก่าอย่า รถส่งน้ำมันครับ โอ้ ฮะ สวัสดีครับ เฮ้ย
เรื่องงานเนาะ
รถแอร์ไม่เย็น
ตั้งแต่เอามานั่นแหละ
หัก 5,000 เด้อ
โอ้ เติมน้ำยา1,000เอง
ไว้
400
เพื่อเนาะ เพื่อคอมมันห่างเนาะ
โอ้ยห่างกันในมือเดียวนึง
โอ้ย
น้ำยามันหมดมั้งแต่เอามา ทำไมไม่เป่าเครื่องมาเล่นทำไม ไม่รู้เขา
เจ้าย่างเข้าไปบ่ฮู้ว่ามันปีนโซ่บ่ รอน้ำไหมเกือบตกนะ
บ่
เออ
ก็ผมเอาไปเมื่อกี้นี่ล้างอยู่นี่จน
นี่นะล้าง นี่นะล้างนี่นะ นี่นะ โอ้โหล้างได้สวยมากเลย เสียแพ้ว่าล้างเมื่อกี้คนว่ะ ความมันนี่นะ ความนี่หน่อย
ยังไม่ได้แต่งตอนนั้นเลยไม่สวยเนาะ
ครับ
ตอนนั้นยังไม่ได้แต่งเลยไม่สวยเนาะ
ครับ งามบ่
แล้วมาต้องยางเด่นเลย
เดี๋ยวเรือบางฝุ่นไหน จัดข้างหน้าฮะ
ขายอะไรดี
เขาขอซื้อ900,000แล้ว
งามว่ะ
เสียแพ้ว่างาม
มันตัดเนาะสีนี่เนาะ
ครับ
งามแง่ว่ะ
ไปจกหยังมานี่ จกปลาไหลมาบ่
ผมแล้วก็ไปเขียนนะผมเล่นๆกับเขาชาร์จแบต
อ๋อ กลัวมันสตาร์ทไม่ติดเมื่อกี้นี่ใหญ่กว่าบ่
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเยอะไหม
โอ้จะพูดขายพวกนี้ก็ได้กำไรแล้ว
ฮะ
ขายแต่พวกนี้ก็ได้กำไรแล้ว
อุ้ยแจ็คบาสนี่
27,000
นี่นะ
เอากี้กรอบใส่ ขาย
อีกความลงมาเลย ความลงมาเลยลูกพี่ ตึ๊บตึ๊บเอาคือเกาะยังท่าน
ความบอก
ความ จะความ โอ้แต่โอ้ฝีมือแท้วะ ฝีมือแท้
ทุกว่างทุก
รถนี่เนี่ยรถนี่แหละนะ ไหนปากบออยู่ใส่
นี่ไง
แล้วเราบ่
ได้แล้ว นี่ไงหน้าบ้าน
ไหน โอ้นั่นนะ
ครับ
โอ้ กินหมูเลยวะ ยกบูมนั่น
ข้อนี้
ฮะ
ทำไมไม่เกาะเลย
วางมาพี่วางให้มันจิกดินอ่ะจิกพื้นอ่ะ
ไม่เอาให้มันเข้าไปในนั้นเลย
ฮะ
ทำไมไม่ตักเข้าไปในนั้น
อ๋อวางเอาดึงมาดึงอามา เนี่ยอย่ายกวะ ดึงอามาค่อยๆดึงอามาเออ เอาละ ค่อยๆดึงมา เอา
มันงัดมันไม่ตะโอวางไว้แล้วเดี๋ยวตะโอถอยหลัง
เออ
ครับนั่นแหละวางไว้แล้วถอยหลังเลย นั่นแหละแล้วตะโอเดินถอยหลังเลย
ถอยหลัง
ครับ ไอ้มือตาม
หงายมือตามด้วยพี่ค่อยๆ เร็ว
โอ้โห
กองทัพมาแล้ว หงายบุงกีด้วย เอาถอยไปถอยไป ถอยไป ถอยไปเลย ขายบ่พี่ไง ขายบ่พัว ฮะ
เวียดนาม
วาย ซื้อไปขายต่อตัวเนาะ ครับขายบ่ อ๋อยังไม่ทันขาย
แล้วถามจังหวัดเลยสบายเลยเนาะ
ฮะ
งามดีว่ะ
โอ้ เฮ้ย ซูมิโตโมงามๆมันต้องคู่กับคันนี้
นี่มันต้องสิ
เออ ไปขึ้นหยังรถเทรลเลอร์ห่างๆสั้น
ควันดำปีเลย
มันผสมศักดิ์ศรีไหม
โอ้เฮ็ดอะไรวะ โอ้ตอนมาหันแต่งมางามเลย
เออ
ตอนนี้ยังงามเลย
ยังงามเลยบ่
มันเลดมันตัด มันชุดอย่างสวยเลยกระสุนมันบอก
กันชนนะกันชนมันแหละ
เออสวย
แต่ผมให้เขาเสริมข้างล่างให้
ใส่นั่นด้วยนะใส่กระจกเนาะ
ครับ
เออใส่หมวกเนาะ โอ้ยพ่อแม่กู
โอ้ยพอยเมย์อีกแล้ว
ไอ้แค่นั้นไปโดนด่าก็หาแต่ชุดแดงอยู่นะ ไหนใจลมอยู่ไหนบอกไม่มีไม่มี
โอ้ไม่ข้ามจังหวัดได้สบายเลยแล้วนี่ รับจ้างสบายเลยนี่
โอ้ไปมา2 วัน1,000 กว่าโล
ไปที่ไหนมา
หมดน้ำมันไป8,000ใส่ไปอัพไปรถ
ต่อตัวไหนน่ะ ถ้ามันเร็วเกินก็รถเยอะผมให้ช่างวินตั้งทำเยอะ
มันเร็วเกินบ่ เร็วไหม
เร็ว เร็วเกิน ไม่ครับคนชอบเร็วก็ไม่เป็นไรถ้า
โซ่มันย้อนเห็นไหมทางเนี้ย
ไม่ได้อ่านไง
สมพ่อแต่มันปีนแหละ ทำปั๊มหมดเท่าไหร่
ฮะ
ทำปั๊มหมดเท่าไหร่
40,000 กว่า
40,000 กว่าใช้ของอะไร
อะไรนะ ช่างวินจำได้อยู่อะไรนะ
อย่างดีไหม
อะไรนะเขาเรียกยี่ห้ออะไรหรอ ซื้ออยู่ซีรีแท็กเตอร์อะ
ย่อ แฮนด็อกป่ะ
ด็อกเลือกเลยเออนั่นแหละ
แฮนด็อก
ได้อยู่ซีรีแท็กเตอร์ชุดหนึ่งแล้วก็ไปได้ ไอ อะไรนะ ตักกอไผ่อะ
อนุศาสตร์
อนุศาสตร์ชุดหนึ่ง ยี่ห้อเดียวกัน แต่ผมว่าอนุศาสตร์ขายถูกกว่า
คนละราคาเลย
ต่างกัน
ต่างกันไหมพอทำปั๊มไป
โอ้มันก็เร็วแรงกันเนอะ
เป็นยังไง ฮะ
มันก็แรงกันเนอะ
แรงกว่าเดิมบ่
อุ้ย
เสียงเงียบเลยใช่ไหม
โอ้ไม่มีเสียงหรอก
ไม่มีเอ็ดไม่มีออดเลย
ไม่มีเลย
อ๋อ
เอาไปใช้ดูดิดูรูปปวด ปัญหาของมัน
สมพ่อแต่ซีดกระบอกมันรั่วเร็วเลยนะปั๊มมันแรงไปหรือเปล่า
โอ้ถ้าที่จะใส่เมื่อกี้นี่ยิ่งไปเร็ว
อีมันใหญ่ต่างกันเยอะไหม
10 เซน
10 เซนเองนะ
10 เซน
เอามาดูตะโอจะเกาะยังไงเอา
ไปนี่ไปนี่บอกไปรับจ้างเขาบอก
ครับ
ได้ไหมเนี่ย
ฮะ ยากอะไรพี่ก็เอาตัวนี้คล้องอันนั้นมาแล้วก็มาเกาะอยู่นี่เนี่ยเอาหัวเนี่ย
มานี่นะ
ฮะ ไม่อันนั้นเอาไว้อย่างนั้นแหละ เอาตัวนี้ไป
พูดไหม โอ้ยาว
มันเกาะตรงไหนก็ได้เด้โซ่น่ะ มันเกาะได้หมดแหละ <coughs> เออ นั่นแหละได้อยู่
เอายกให้ไปนะ
จะแพ้ยกไงเนี่ย ยกใส่เทเลอร์รถ ยางมาเลย เดี๋ยว
ว่ามือพี่ครับ
ถึงบ่ล่ะ
เดี๋ยว
ยาวไปมัดไปตัวยาวไป
ยาวไป
ยาวไปกลัวมันไปโดนคันเลิกงามเขา มัดใหม่มันยาวไป
นี่จะถอยฝ่ามือ
ฮะ อ๋อถอยซูเปอร์เกตนะ เป็นไรหรอเช็ดกับกางเกงพี่ก็ได้ เดี๋ยวถอยซูเปอร์เกตมาก่อนครับ เลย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 
เป็นไงเป็นไง
ยัง
มันใจชิบหายเลยวะ
<laughs> เออ เสียแพ้มักขนาดเลย โอ้ ชนไหมล่ะ ชนปะ โอ้ ถอยมาก็ติดโพดเว้ย เอาวางเลย เออวางอะไรวางอะไร
ไม่ได้แล้วมันติดรถเรือว่ะ
ยกจะหน่อยยกจะหน่อยเอาโตดันไปดันไป
เอาโตดันไปโตดันไป
ไม่ต้องสวิงแล้วเด้อ
นั่นแหละไม่สวิง
ดันไปดันไป
ดันไปอ่ะ
ถอยมาก็เบียดรถโพดเว้ย
เออมันถอยมันโอ้ถอยมันไกล
<coughs> วางไว้หันแล้วพี่ วางไว้ตรงนั้นแหละดึงไปดึงเข้ามาทางนี้นะ แล้วก็วางเลยเออ พอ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  วางเลย เกือบทะลอกแล้วนี่ ถอยมาเบียดโพดไว้
ดันไปไหมดันไปไหม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านสวัสดีครับผม